ครับ สวัสดีครับ จากเพจธนวัตน์กำจัดปลวกมดแมลงสาบนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นวนคร ไทยธานีซอย 26 บ้านหลังนี้ก็ เป็นบ้านของพี่เมย์ซึ่งพี่เมย์เป็น รับซื้อบ้านมาแล้วก็รีโนเวท เพื่อที่จะขายต่ออีกทีหนึ่งก็หลังนี้ที่ผมทำก็หลังที่ 3 แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดคร่าวๆว่าบ้านหลังนี้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ กำจัดยังไงครับผม ก็ น้ำยางที่ใช้ก็จะใช้ ประมาณ 3 ถัง ถังละ 120 ลิตร ก็ ลูกค้าเก่าแก่ก็ อัดทีก็อัดให้คุ้มไปเลย เพื่อที่ จะได้ ทำกันต่อยาวๆครับ เดี๋ยวพามาดูข้างในครับ ข้างในผมก็จะใช้ถังเล็กไล่ฉีด หมดเลยครับ ออกสีเทาๆอะไรพวกนี้ ผมไล่ฉีดทั่วๆเลยครับ ซึ่งหลังนี้ยังไม่มีคนอยู่ มันเคย มีปลวกขึ้นก่อน แล้วก็เขาเพิ่งรีโนเวทเสร็จ ผมก็ เข้ามาไล่ฉีดอะไรทั้งหมดเลย อันนี้ฉีดไปแล้วนะครับ เห็นคราบน้ำอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ครับ ไล่ฉีดให้ทั่วหมดเลย ฉีดแบบปูพรมเลยครับ เพราะว่ายังไม่มีคนเข้ามาอยู่ครับ ก็ โซนข้างหน้ายังไม่มีปลวกจะมีปลวกโซนด้านหลัง มันจะมีเจาะไว้ ห้องละรู อันนี้เป็นรูที่เจาะไว้ ซึ่ง ในนี้ในหมู่บ้านนี้มันไม่มีระบบท่อ มันจะต้องเจาะไว้เพื่ออัดน้ำยา ซึ่ง เป็นบ้านเพิ่งรีโนเวทผมก็เลยไม่อยากจะเจาะให้เยอะ ก็ กันเฉพาะจุดที่สำคัญก็คือวงกบประตูวงกบประตูมันจะเป็นไม้ ส่วนใหญ่ บริเวณอื่นมันไม่ได้เป็น ก็ จุดเสี่ยงที่ปลวกจะขึ้นก็จะเป็นวงกบประตูครับที่จะกันไว้ แล้วก็โซนด้านหลัง ซึ่ง ก่อนที่จะรีโนเวทโซนด้านหลังนี้ โครงด้านหลังมันจะเป็นโครงของพวกไม้ แล้วก็ปลวกกิน ใต้ซิงค์อะไรพวกนี้ครับปลวกได้ขึ้น ไว้ก่อน ผมมาไล่เปิดไล่เช็คไล่อะไรดูก็เห็นคราบทางเดินของปลวก แล้วก็ใต้ซิงค์นะครับ ส่วนใหญ่ ซิงค์ล้างจานนานๆไป เราล้างจานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อาจจะมีน้ำหยดหรือว่าน้ำซึมอะไรใต้ซิงค์ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบเก็บพวกกล่องกระดาษ หรือว่าของอะไรก็แล้วแต่เอาไว้ใต้ซิงก์ก็ทำให้ปลวกขึ้นได้ง่ายจุดเสี่ยงเหมือนกันจุดนี้ ครับผม แล้วก็ การกำจัดปลวกที่ดี หาช่างที่ไหนก็ได้ครับไม่ต้องเป็นของผมก็ได้ครับหนึ่งเลยควรหาช่างที่ มีความรับผิดชอบงานสูงเวลามีปัญหา อะไรมา สมมุติว่า เราอ่านยาไปปุ๊บ มีปัญหา ปลวกขึ้นยังมีปลวกขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้ครับ หาช่างที่มีความรับผิดชอบเพื่อที่จะเข้าไปแก้งานลูกค้าชอบบ่นเยอะว่า ช่างมาฉีดให้แล้วมีปลวกขึ้นเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมา ซึ่งสโลแกนของผมคือต้องเน้นย้ำว่าความรับผิดชอบของผมต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับลูกค้าเรียกเราต้องเข้า ต้องหาคิวงานหรือว่ารับงานอะไรให้ลูกค้าให้ได้แล้วก็ ช่างที่ดีควรจะ ไม่กักน้ำยาหรือว่าหวงน้ำยา ไปบางที่ลูกค้าชอบบ่นว่า ช่างมาแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีแล้วก็กลับ ของผมไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นครับ ความรับผิดชอบ การใส่ใจรายละเอียดอะไรต้องมาเพราะว่าผมเน้นย้ำเสมอว่าลูกค้าต้องมาอันดับหนึ่งแล้วก็ การที่เราทำให้ลูกค้าดี ลูกค้าก็จะ บอกต่อว่าเราทำงานดี เราก็จะได้หลังข้างๆไปด้วยซึ่ง เรามีโอกาสที่จะอนาคตเราที่จะไปไกลก็ยังไงก็ฝากเพจทางเพจธนวัตน์กำจัดปลวกมดแมลงสาบด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 090-9634479 อยากรู้สอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมโทรมาสอบถาม มีทั้งหมดครับมีทั้ง วางระบบท่ออาบน้ำยาปลวกบริการกำจัดปลวกมดแมลงสาบ อะไรต่างๆมีทั้ง กรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุม ไปต่างจังหวัดก็ไป ก็ สอบถามเข้ามาก่อนยังไงก็ฝากติดตามทางเพจธนวัตน์กำจัดปลวกมดแมลงสาบด้วยนะครับขอบคุณครับ